เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เอ็ม เค จี โกลบอล กรุ๊ป โดยอาจารย์มงคลพัฒน์ ทิพยจันทร์ คุณสมเกียรติ ทวีสิทธิ์ คุณวรฉัตร สัมมาชีวกุล คุณอรรถพล จันทรวงศ์ไพศาล คุณณัฐสิทธิ์ วีนาซีมูทู และคณะผู้จัดงาน ได้จัดงานแถลงข่าว E-SAN Fest The Future of E-SAN Soft Power โดยได้รับเกียรติอย่างสูงจากคุณกรณ์ ทัพพรังสี อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงาน ณ โรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่า กรุงเทพ งาน E-SAN Fest The Future of E-SAN Soft Power จัดเพื่อแสดงศักยภาพของอีสานในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ศิลปวัฒนธรรม และความบันเทิง อีกทั้งแสดงให้เห็นถึงพลังของ Soft Power อีสานให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลมากขึ้น และอาจไปถึงระดับโลก จะจัดขึ้น ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ณ โคราชฮอลล์ ชั้น สี่ เซ็นทรัลโคราช
แถลงข่าววันนี้หน่อยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเป็นความรู้สึกตั้งใจนะครับ เป็นความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ว่าคิดจะทำงานสักชิ้นหนึ่งทีนี้ด้วยความที่ตัวผมเองอะครับเป็นลูกครึ่งนะครับ ก็คุณพ่อเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ แล้วคุณแม่เป็นคนภาคภาคกลาง ทีนี้พอเราได้ซึมซับวัฒนธรรมนะครับ มาตลอดเวลาก็เลยว่าจัดงานครั้งเนี้ยเรามองประเด็นว่าเราอยากทำเรื่องอีสาน ทีนี้พอเราได้คุยกับน้องที่อยู่ที่โคราชนะครับว่าก็เคยนำร่องไปแล้วกับเรื่องของการเชิญท่านทูตอินเดียไปที่ที่งานนะครับ เราก็เลยมาขยายความต่อครับว่า อยากให้เป็นพื้นที่ที่ทำงานแล้วเนี่ยได้รับการได้ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ในทุกทุกภาคส่วน รวมถึงอาหาร แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของบันเทิงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เติบโตมากนะครับ รวมถึงหลาย ๆ อย่าง ประกอบกับทุกท่านที่ทำอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ หรือดำเนินการทำงานด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วย เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเชื่อมต่อในหลาย ๆ เรื่องได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารธุรกิจนะครับ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมต่าง ๆ เนี่ยให้มาอยู่ในเรื่องเรื่องเดียวกันดังนั้นก็เลยไปเกิดไปว่าโอเค ถ้าเป็นอีสานเฟสทั่วไป มันก็จะเป็นเน้นเรื่องความสนุกสักอย่างเดียว เราก็เลยมองว่าไอ้เฟสที่เราจะคิดขึ้นทำมาเนี่ย มันมีอะไรที่ชัดกว่านี้ไหม ก็น้องในทีมก็เลยคิดว่าเออพี่มันมันน่าจะเป็นเฟสที่แบบหน้า แต่เราแยกแต่ละคำให้มันมีความหมาย ปรากฏมันก็ลงตัว ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องมีแม่ทัพอะครับ เรานึกคือตัวผมเองผมก็นึกถึงว่า เราปีที่แล้วเนี่ยเราทำงานกับคุณกรณ์นะครับ มาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลนะครับ World Kindness ก็เลย นึกถึงท่าน แล้วท่านก่อนเนี่ยคุณกรณ์เป็นคนโคราชด้วย ผมก็เลยคิดว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปปักธงที่ไหนแล้วครับ ปักธงที่นี่เลย เพราะว่าคุณกรณ์เนี่ยคุยกับเราว่าตั้งแต่แรกว่า ปีหน้าเนี่ยจะมีงานพิเศษที่ทุ่งสำริด ก็คือที่คุณกรณ์สร้างไว้ นะครับ ทีนี้เวลามันไวครับ ปีเดียวแป๊บเดียวถึงแล้ว พอได้รับการติดต่อ กับผู้ใหญ่หรือคนที่ใกล้ชิดเรานะครับ ให้ให้ให้ไปคุยกับคนหนึ่ง ปรากฏเชื่อไหมครับ ทุกอย่างมันเชื่อมต่อหมดเลย ผมว่าเรื่องเรื่องทุกวันนี้นะครับจนถึงวันนี้มันไม่มีคำว่าบังเอิญ พอมันเชื่อมเสร็จทุกคนที่มาในงานเนี่ยผมว่าหลายคนรู้จักกันเกือบหมดเลยครับ มันเลยกลายเป็นเรื่องว่ามันมันง่ายไปหมดเลยทุกเรื่อง ถ้าวันนี้ในการจัดการ ที่เราตั้งใจทำ อาจจะมีบางอย่างที่ยังติดขัดอะไร หลาย ๆ เรื่องนะครับ เราพร้อมจะทำให้ดีที่สุด แล้วเราจะทำให้ เกินความคาดหมายนะครับกับทุกๆคน แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่มาร่วม ในงานแถลงข่าววันนี้นะครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจนะครับ เรา เริ่มต้นในการก้าว นะครับ ครั้งแรกเลยครับผม แล้วก็คิดว่าความสำเร็จนี้น่าจะ เกิดขึ้นในไม่ช้านะครับ ครับผม ในงานที่จะเกิดขึ้น
โอเคทางผู้บริหารอีกสองสามท่านคะมีอะไรเสริมบ้างว่ามันน่าสนใจอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ในมุมของการจัดงานอีเวนต์นะครับพอดีโน้ตก็อยู่ในธุรกิจอีเวนต์อยู่แล้วก็มองพอได้คุยกับอาจารย์ครับงานนี้มันอย่างที่อาจารย์บอกครับมันคือรวมหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้าด้วยกันซึ่งมันจะต่างจากงานอื่นธุรกิจคือธุรกิจบันเทิงคือบันเทิงแต่พอทุกอย่างมันมารวมกันอะมันน่าจะสนุกกว่าใช่ไหมครับมันก็จะเกิดมิติใหม่แล้วก็ครบถ้วนในในเสน่ห์ของอีสานจริงๆด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านถัดไปค่ะ
ครับก็ของผมเนี่ยจะเป็นด้านเรื่องอ่าอินเดียอยู่แล้วนะครับที่ผมถนัดนะครับเพราะว่าผมเป็นลูกครึ่งอินเดีย
อ่า
ก็ สนิทกับท่านทูตระดับหนึ่งอ่าก็สามารถอ่ามีการแสดงหรือว่าการที่วัฒนธรรมต่างๆที่อินเดียที่คนไทยไม่รู้จักเราสามารถเอาไปโชว์ในงานนั้นเพื่อจะให้ทุกคนเข้าถึงวัฒนธรรมอินเดียได้นะครับก็จะมีทั้งบอลิวูดมาด้วยอ่านักแสดงบอลิวูดมาเดินพรมแดงรวมถึงอ่าค่ายหนังต่างๆที่เขาเคยลงทุนกับบอลิวูดเขาก็มาในงานนี้เพื่อจะมาเปิดโอกาสให้คนไทยได้โชว์ฝีมือ แล้วก็เป็นการ ลงทุนร่วมกัน หลังจากนี้อีกหลายโปรเจกต์เลย
คุณบอลนะคะ
ครับผมผมบอลนะครับเอ่อจาก จี วาย วี Entertainment นะครับก็คือจะดูแลในส่วน part ของตัว E นะครับก็คือด้าน Entertainment นะครับแล้วก็คือจะเป็นไฮไลท์ของงานงานวันสุดท้ายก็คือเป็นประธานมอบรางวัล The World Highest Award นะครับแล้วก็โดยส่วนตัวก็คือเป็นผู้จัดซีรีส์วายด้วยก็คืออยากผลักดัน Soft Power ด้าน Entertainment ก็คือจะมีไฮไลท์ของงานเหมือนกันก็คือวันสุดท้ายก็คือจะมีเสวนา อ่าอุตสาหกรรมบันเทิงไทยผลักดัน Soft Power ครับฝากด้วยนะครับ
ท้ายให้อาจารย์ฝากถึงงานเชิญชวนงานวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าพฤษภานะคะว่าทำไมต้องมาเที่ยวที่โคราช
ก็อยากจะฝากถึงเรื่องการเดินทางไปโคราชนะครับใน ครั้งสำคัญนะฮะในงานนี้ ผมคิดว่าทุกอย่างที่เราตั้งใจทำเนี่ยมันไม่เกินความคาดหมายนะครับแล้วก็ถ้าเราลงมือทำเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องสำเร็จทีนี้เราทุกเราที่เราทำเนี่ยตั้งใจคือเราอยากให้ คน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 อีสานเนี่ยครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะรวมโดยการที่เราส่งเสริมแล้วก็เราผลักดัน ในสิ่งที่เรามีความสามารถนะครับเราเราอยู่กับโรงการดวงฮวงจุ้ยมาเราก็ได้การเราได้ดูแลคนอื่นมาเยอะแล้วเราได้ดูน้องๆดูแลธุรกิจอื่นๆที่ที่มองเห็นรอบๆนี้ครับก็เป็นเอ่อเป็น ตาลตะโนดนะครับหรือว่าเป็นผ้าไทย ผมก็มองว่าจะมีโอกาสที่เราจะได้ทำงานสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยเป็นครั้ง ที่ดีที่สุดแล้วเราก็ดูว่าเราจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ได้ขนาดไหนแต่ต้องบอกเลยครับมันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ขาดน้องๆทุกคนที่อยู่ในทีมขอบคุณลูกศิษย์ด้วยนะครับที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มองเห็นความตั้งใจอะครับที่ ที่เราอยากจะทำแล้วทุกคน เต็มที่กับเราในวันนี้ครับผม
งั้นเดี๋ยวขอใน part ของดาราเชิญผู้บริหาร มุก
ได้ครับโอเคครับ